10 คู่ตัวเลขเสริมเสน่ห์และความรักนะครับ จะมีคู่ตัวเลขใดบ้าง ติดตามรับชมได้เลยครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่ The Magic Code Channel นะครับ อยู่กับผมอาจารย์แมนพลังเลขนะครับ หรือว่าหมอแมนนั่นเอง เราพบกันเป็นประจำนะครับ ทั้งเรื่องของโชคลาภเรื่องของโชคชะตาราศี และที่ขาดไม่ได้นะครับ เรื่องของตัวเลขนั่นเองนะครับ โดยในรอบนี้ก็จะเป็นเรื่องของเลขเบอร์โทรศัพท์ในเบอร์มือถือของเราเนี่ย แน่นอนนะครับ แต่ละตัวเลขเนี่ยก็จะมีความหมายแตกต่างกันไป บางตัวเลขก็เสริมเรื่องการงาน บางตัวเลขเสริมเรื่องการเงิน แล้ววันนี้นะครับก็ถึงคิวของตัวเลขที่เสริมเสน่ห์ เสริมความรักนะครับ หลายๆคนอาจจะบอกว่า อาจารย์แล้วถ้าเกิดว่าไม่ต้องการแล้วล่ะ เลขที่เสริมเสน่ห์เนี่ยบอกว่าหนูแต่งงานแล้ว ผมแต่งงานแล้วไม่ต้องการที่จะไปบริหารเสน่ห์อะไรแล้ว จุ๊ๆครับนะอย่าเพิ่งเข้าใจผิดไป เลขเสน่ห์ในเบอร์มือถือเนี่ยนะครับ เราไม่ได้ ให้ความหมายไปในเรื่องของรักๆใคร่ๆอย่างเดียวเพียงเท่านั้นนะครับ เลขเสน่ห์ในที่นี้เนี่ยนะครับ ยังช่วยเสริมในเรื่องเสน่ห์การค้าขาย เสน่ห์การเจรจา เสน่ห์ให้กับคนรอบข้างที่เข้ามาแล้วรู้สึกว่าอยากจะพูดคุยกับเรา รู้สึกว่าเราเนี่ยน่าเข้าหา รู้สึกอยากจะทำมาค้าขายด้วย รู้สึกอยากจะพูดคุยด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเลขเสน่ห์ในเบอร์มือถือเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นเสน่ห์ที่จะต้องดึงดูดเรื่องของรักๆใคร่ๆเข้ามาเพียงเท่านั้นนะครับ ต้องแยกแยะกันนิดนึง แต่ว่าเลขเสน่ห์สามารถใช้ได้เช่น ถ้าเรานะครับนะ take action ในเรื่องของการค้าการขายการเจรจา ก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีเกี่ยวกับการค้าการขาย ถ้าเรา take action เกี่ยวกับเรื่องของความรัก เรื่องของเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามนะครับ เราก็จะได้ผลลัพธ์ในเรื่องของเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย เปรียบเสมือนเครื่องมือครับที่สามารถใช้ได้หลายสถานการณ์นะครับ อธิบายแบบนี้นะครับ คราวนี้เนี่ยหลักการดูตัวเลขนะครับ เราจะไม่อ่านเลขเพียงตัวเดียวนะครับ ในเบอร์มือถือเนี่ยเลขเพียงตัวเดียวเนี่ยก็มี1 character นะครับ เช่นในวันนี้ที่เรายกตัวอย่างกันเลขเกี่ยวกับความรักเนี่ยจะแบ่งเป็น สองหมวดหมู่ หมวดหมู่แรกคือใช้เลข 2 เป็นหลักนะครับ ใช้เลข 2 เป็นหลัก หมวดหมู่ที่ 2 คือใช้เลข 6 เป็นหลักนะ6และ2เนี่ยมีความหมายที่ดีนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของรักๆใคร่ๆแล้วก็เสน่ห์นะครับ ยกตัวอย่างเช่นเลข2เนี่ยนะครับ character ของเขาคือความนิ่มนวลใช่ไหมครับ เลข2 character คือเสน่ห์ความน่าทนุถนอมนะครับ เป็นเลขเมตตานะใครเห็นใครรักใครชอบนะใครเห็นแล้วคนเห็นแล้วคนรักคนชอบคนเมตตานะครับ แต่ว่ามันมีเสน่ห์แล้วเนี่ยมันจะมีเสน่ห์แบบไหนบ้าง แล้วก็เสน่ห์ด้านไหน แบ่งแยกย่อยกันไปก็ขึ้นอยู่กับตัวเลขที่มาจับคู่นะครับอธิบายกันอย่างนี้เพราะนั้นเราจะมีเลข2ตั้งเป็นหลักก่อนเลยแล้วก็ เขาจะมีเสน่ห์ด้านไหนนะดึงดูดอะไรมาก็ขึ้นอยู่กับเลขที่มาอยู่คู่กันนะครับ ถ้าอย่างนั้นเรามาที่คู่ตัวเลขแรกกันก่อนนะครับเป็นคู่ตัวเลขที่เสริมเสน่ห์และความรักนะก็เรียกว่าเสริมให้รักรุ่งเสน่ห์แรง <laughs> นะครับ คู่ตัวเลขแรกนะครับก็ได้แก่คู่ตัวเลข22นั่นเองนะครับแน่นอนครับเลข2นั้นคือเรื่องของเสน่ห์เรื่องของความน่ารักน่าทนุถนอมความอ่อนหวานอ่อนโยนนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ใช้เลข22แล้วเนี่ยไม่ว่าหญิงหรือชายเนี่ยนะครับจะมีความน่ารักนะน่าทนุถนอมนะน่าดูแลนะครับมีความอ่อนโยน22สามารถดึงความอ่อนโยนในจิตใจของคุณเนี่ยให้ออกมาประจักษ์ต่อหน้าสาธารณชนได้22สามารถดึงเอาเสน่ห์เอาความอ่อนไหวภายในของคุณเอาจิตใจดีงามนะเอาความนิ่มนวลอะไรพวกนี้ออกมาให้คนอื่นได้เห็นนะครับข้อดีของ22เนี่ยมันจะช่วยไปเบรกอาการขุ่นมัวจะช่วยเบรกอาการเกลี้ยกล่อมสำหรับใครที่อารมณ์ร้อนๆสำหรับใครที่เหวี่ยงวีนได้ง่ายอารมณ์ขึ้นได้ง่ายการใช้เลข22ช่วยเบรกนะมันจะช่วยทำให้คุณนิ่มนวลขึ้นอ่อนหวานขึ้นนะครับแต่เลข22เนี่ยอาจจะมีข้อเสียอยู่นิดนึงตรงที่ว่าคุณจะมีความอ่อนไหวแล้วก็ขี้สงสารจนเกินไปนะครับบางทีเนี่ย เซนซิทีฟมากดูละครเศร้าๆก็ร้องไห้นะครับบางทีเนี่ยฟังเรื่องราวที่น่าหดหู่ใจคุณก็อดจะอินไม่ได้แล้วก็ร้องไห้น้ำตาไหลแล้วก็การขี้สงสารคนต้องระวัง22เนี่ยถ้าวางตำแหน่งไม่ถูกต้องนะถ้าวางตำแหน่งไม่ดีเช่นยกตัวอย่างนะยกตัวอย่างบางคนเนี่ยไปวางไว้ตำแหน่งแบบท้ายสุดอย่างนี้นะครับวางไว้ท้ายสุดแล้วก็ยังมีแบบตัวเลขอื่นๆที่เป็นเลขเสียด้วยเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยใจอ่อนขี้สงสารจนเกินไปจนบางทีเนี่ย ขี้สงสารเขาคือเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดอะนึกออกป่ะบางทีขี้สงสารจนที่เรียกว่าโดนคนอื่นเอาเปรียบเอาได้นะเพราะอะไรเลข22เป็นเลขนางฟ้า <laughs> เลขนางฟ้าเลขที่เรียกว่ามีแต่ให้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ใช้เลข22เนี่ยใช้ได้นะครับแต่ก็ต้องวางให้ถูกตำแหน่งแล้วก็ต้องใช้ในปริมาณที่เหมาะสมอย่างเช่นถ้าจะใช้จริงๆใช้22แค่นั้นจบนะครับตำแหน่งอื่นเนี่ยห้ามมีเลข2อีกแล้วไม่งั้นมันจะกลายเป็นเยอะเกินไปนะครับอันนี้คือเลข22นะ ต่อมาครับเลขคู่23นะครับ23นี่เขาเรียกว่า เก่งทั้งบุญและบูนะ เป็นเสน่ห์เขาเรียกว่าเสน่ห์ทั้งการค้าขายและเสน่ห์ทั้งความรักถ้าพูดถึงการค้าขาย23เนี่ยเป็นเลขนักขายมือทองเลยนะครับเป็นเลขนักขายมือทองเก่งทั้งบุญและบู บุญเนี่ยคือถ้าอะไรที่มันต้องใช้เขาเรียกว่าความนิ่มนวลนะครับใช้ความละมุนละม่อมคุณก็จะทำได้ดี และไม่ว่าเหตุการณ์ใดที่ต้องใช้ความเข้มแข็งความกล้าหาญความเด็ดเดี่ยวนะครับความทะมัดทะแมงคุณก็จะทำได้ดีอีกเช่นเดียวกันนะครับเพราะความนิ่มนวลอารมณ์อร่วยนั้นคือเลข2ความทะมัดทะแมงความกล้าหาญความกล้าบ้าบิ่นบุกตะลุยคือเลข3นะครับพอรวมกันเนี่ยเขาเรียกว่าบางคนอาจจะบอกเฮ้ยเป็นคู่ผลประโยชน์นะหรือว่าโหราศาสตร์ในชั้นต้นๆอาจจะบอกว่าเป็นคู่ชู้ชื่นนะเป็นคู่เมียน้อยเหล่านี้มันทำให้เลข23น่ากลัวแต่หมอแมนบอกว่าเลข23นะครับนะมันเป็นเลขที่ทำให้ผู้ที่ใช้เนี่ยมีเสน่ห์ คละเคล้าเรียกว่าเหมือนหยินหยาง คือมีเสน่ห์ทั้งความอ่อนโยนด้วยมีเสน่ห์ทั้งในเรื่องของความเชื่อมั่นในตัวเองด้วยผสมผสานกันไปนะครับถ้าเปรียบสุภาพสตรีนะเป็นเลข23เนี่ยก็เป็นสุภาพสตรีที่แบบออกเปรี้ยวๆนิดนึงนะครับมีความอ่อนโยนแบบฉบับผู้หญิงนะแต่อาจจะแต่งตัวด้วยสีที่แบบแสบๆฉูดฉาดนิดนึงอาจจะใส่ส้นสูงนิดนึงอะไรประมาณนี้นะครับแฝงด้วยความเซ็กซี่นะครับในขณะเดียวกันก็มีความอ่อนโยนอ่อนหวานในตัวด้วยเพราะนั้น23เป็นเลขที่น่าใช้มากนะครับ ต่อมาครับคู่ตัวเลข24ครับ24หรือ42นั่นเองนะครับ การที่จะพูดถึงเรื่องเสน่ห์ต่างๆหรือว่าความรักหรือแม้กระทั่งเลขที่เกี่ยวกับการค้าการขายเลขมงคลเนี่ยเราหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยครับคู่นี้นะครับ2442เนี่ยเรียกว่าคู่เมตตามหานิยมนะ ประกอบไปด้วยเลข2ดาวจันทร์ก็ความมีเสน่ห์อยู่แล้วนะครับส่วนเลข4เนี่ยมันคือเรื่องของอากัปกิริยาการแสดงออกการพูดการจานะครับเพราะฉะนั้นคนที่ใช้2442เนี่ย เจรจาดีนะครับเจรจาแล้วเนี่ยมันดูมีเสน่ห์ผู้คนติดใจในคำพูดการพูดการจาก็ดีการพูดการจาอ่อนหวานแล้วฉลาดที่จะพูดเพราะอะไรครับเลข4เนี่ยคือความเฉลียวฉลาดเลข4คือไหวพริบปฏิภาณนะเลข4คือเป็นตัวแทนของเรื่องของสมองด้วยนะครับเลข4คือการแสดงออกนะการแสดงออกไม่ว่าจะเป็นการพูดนะครับการแสดงออกด้วยท่าทางนะหรือว่าเป็นการแสดงออกด้วยคำพูดต่างๆสถานการณ์ต่างๆเนี่ยเป็นการแสดงออกสีหน้าแววตาเนี่ยคือเลข4ทั้งหมดแล้วเป็นการแสดงออกที่เป็นยังไงครับการแสดงออกที่เป็นเลข2ก็คือ ที่มันนิ่มนวลที่มันมีเสน่ห์เพราะฉะนั้นเลข24เป็นเลขที่ฉายเสน่ห์ในตัวคุณออกมาได้อย่างดีมากๆโดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะ การมีเลขนี้ประจำไว้ในเบอร์มือถือของคุณเนี่ยนะครับเสริมเรื่องของความรักได้ดีมากเสริมเรื่องของคนดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็นคนรักไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงญาติพี่น้องนะครับคุณจะพบเจอกับคนดีๆเข้ามาในชีวิตและสามารถที่จะหารายได้ได้หลายทางด้วยนะครับเพราะเสน่ห์ตรงนี้นะครับไปที่ไหนใครก็ชอบไปที่ไหน ใครก็รู้สึกว่าชื่นชมนะครับเพราะว่าคุณมีเสน่ห์แล้วแถมยังฉลาดอีกต่างหากนะครับเพราะนั้น2442เนี่ยใครมีเลขนี้นะครับเมตตามหานิยมแทบไม่ต้องพึ่งพาเครื่องรางของขลังใดๆเลยนะครับ ต่อมาครับ คู่ตัวเลขต่อไปก็คือคู่26นะครับ26หรือ62นั่นเองคู่นี้คือคู่วาจาเป็นทรัพย์นะฮะ วาจาเป็นทรัพย์ถามว่าทำไมต้องเป็นวาจาเป็นทรัพย์ในเมื่อ คำว่าวาจาหรือการเจรจาเนี่ยเราให้ความหมายคือเลข4นั่นเองแต่คู่2662เนี่ยไม่มีเลข4ทำไมให้วาจาเป็นทรัพย์นะครับต้องบอกอย่างนี้ว่าเลข6เนี่ยมันเป็นตัวแทนนะครับของวาทศิลป์เลข6เป็นตัวแทนของศิลปะในทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นการแสดงออกการพูดนะครับการแต่งกายนะครับแล้วนี้เนี่ยเลข6กับเลข2เนี่ยอยู่คู่กันเลข2ก็คือความนิ่มนวลความมีเสน่ห์เลข6ก็คือวาทศิลป์หรือว่าศิลปะการเป็นอารมณ์ศิลปินอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คำว่าศิลปินเนี่ยนะครับก็จะต้องมีการแสดงออกเนาะอาจจะเป็นคำพูดคำจาหรืออาจจะเป็น ศิลปินดนตรีการร้องเพลงต่างๆพวกนี้นะครับพวกนี้ครับคือเสน่ห์ของเขานะเสน่ห์ที่ว่าด้วย ความเป็นศิลปินในตัวคุณนะครับแล้วตรงนี้นะครับผู้คนที่ได้สัมผัสเขาจะชอบนะพอเขาจะชอบปุ๊บเนี่ย ถ้าคุณเป็นนักดนตรีสมมตินะเป็นนักดนตรีเนี่ยใช้26เนี่ยคุณจะได้ทิปเยอะมากเลยนะครับนะคุณจะได้ทิปเยอะมากถ้าคุณค้าขายนะครับคุณใช้26เนี่ยคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยคุณขายได้ตลอดเลยได้ยอดตลอดเลยลูกค้าซื้อของคุณตลอดเลยนะครับมันจะเป็นเลขที่เสริมความเมตตา อารมณ์เนี่ยใกล้เคียงกับ2442มากนะครับแต่ก็จะแตกต่างกันไปแค่บางจุดเล็กๆเท่านั้นเองแต่เชื่อนะครับว่าเลขนี้นะครับเสริมความน่ารักเสริมความ เป็นศิลปินในตัวคุณนะครับเขาเรียกวาทศิลป์ก็ดีด้วย รับรองว่าน่าใช้ครับสำหรับ2662นะครับ ต่อมานะครับเราอยู่ที่ตัวเลข2อยู่นะครับ คู่ต่อไปก็คือคู่2992นะครับ2992แน่นอนนะครับเลข2เนี่ยมันก็คือความนิ่มนวลเรื่องของเสน่ห์แล้วนะครับเรื่องของเสน่ห์เรื่องของความอ่อนหวาน ในศาสตร์เบอร์โทรนะครับในแบบฉบับของหมอแมนนะครับ เลข9คือเลขที่เป็นกองเชียร์ของเลขข้างๆเพราะฉะนั้นเวลาที่เลข9ไปอยู่กับเลขใดก็จะช่วยส่งเสริมอิทธิพลให้กับเลขนั้นเนี่ยมีคุณภาพมีอิทธิพลขึ้นมา เกือบจะเป็น2เท่าเลยครับนะเกือบจะเป็น2เท่าเลยครับมีอิทธิพลขึ้นมาเยอะครับเพราะฉะนั้น29นะครับมันก็คือเลขที่เสริมอิทธิพลของเลข2ให้โดดเด่นขึ้นมามากกว่า2ตัวเดียวนะครับคุณก็จะมีเรื่องของความนิ่มนวลความอ่อนหวานเสน่ห์ของคุณนะครับที่ดึงออกมาถูกดึงออกมาถูกชูเสน่ห์29เป็นเลขที่ชูเสน่ห์ในตัวคุณขึ้นมา นะครับถ้าเทียบกันแล้ว29กับ22เนี่ย22อาจจะเป็นเลขที่เจ้าน้ำตากว่านิดนึง <laughs> อาจจะเป็นอ่อนหวานมากนิดนึงขี้สงสารมากกว่าอะไรเงี้ย29เนี่ยจะเป็นในเรื่องของความอ่อนหวานอ่อนโยนนะครับแต่อาจจะไม่ได้เจ้าน้ำตามากขนาด22เปรียบเทียบเป็นเลเวลกันนิดนึงนะครับ การวางเบอร์เนี่ยการวางเบอร์มือถือเนี่ยถ้าเราหาเลข22ไม่ได้นะครับแล้วเราไปเจอเลข29เนี่ยถือว่าเป็นเลขที่ใช้แทนกันได้นะครับ ต่อมาครับเราเข้ามาสู่เลข6กันนะครับเลข6เนี่ยเป็นเลขที่เสริมด้านความรักด้านเงินทองนะครับเป็นเลขที่ดีมากๆเลขหนึ่งเลยนะครับเพราะนั้นเนี่ยเราก็จะมาจับคู่กันว่าเลขใดที่จับคู่กับ6แล้วเนี่ยถือว่าเลขที่ เฮงเป็นเลขที่เสริมเสน่ห์เป็นเลขที่เสริมความรักปังปุริเย่ <laughs> นะครับ แน่นอนครับ62เนี่ย คงจะไม่พูดถึงแล้วเพราะว่าพูดถึง26ไปแล้วนะครับ62เนี่ยใช้ได้อยู่แล้วนะครับคู่ต่อไปครับก็ต้องเป็น63นะ63หรือ36นั่นเองนะครับตรงนี้โหราศาสตร์บอกว่าเป็นคู่มิตรเสริมเรื่องของความรักและก็เงินทองเป็นไงฮะ คนที่ใช้63เนี่ยครับคุณจะมีเสน่ห์แบบที่เป็นแบบฉบับของตัวคุณเองเป็นตัวของตัวเอง บางคนเนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้ทำได้อย่างคุณเช่นคุณอาจจะมีความสามารถพิเศษในบางอย่างเล่นดนตรีชนิดนั้นชนิดนี้ได้หรือว่าคุณอาจจะค้าขายในธุรกิจที่ไม่ใช่คนอื่นจะทำได้นะ ทำได้เฉพาะแค่เป็นบางคนเท่านั้นคือค่อนข้างมีความเฉพาะตัวคนที่ใช้6336เนี่ยส่วนใหญ่จะมีอารมณ์ศิลปินสูงนะครับ มีอารมณ์ศิลปินสูงแล้วก็ จะขยันบริหารเสน่ห์ <laughs> ต้องบอกงี้เพราะเลข6เนี่ยหมายถึงเลขเรื่องของเสน่ห์อยู่แล้ว เลข3คือความขยันนะครับ6336เนี่ยพวกนี้บริหารเสน่ห์เก่งนะขยันบริหารเสน่ห์แล้วก็เลข6เนี่ยมันคือเรื่องของเงินด้วยเพราะฉะนั้นคนใช้6336เนี่ยมันเลยขยันหาเงินด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นตัวเลขที่ดีมากและเป็นคู่ที่ส่งเสริมกันมากเลยครับทั้งในโหราศาสตร์แล้วก็ศาสตร์พลังตัวเลขเบอร์มือถือนะครับเลขนี้ถือว่าดีงามเหมาะสมนะครับแล้วก็สามารถใช้ได้เขาเรียกว่าทุกๆสถานการณ์เลยด้วยนะครับและจะโดดเด่นมากเลยนะครับสำหรับใครที่มีคู่อยู่แล้วแล้วอยากจะบริหารเสน่ห์ให้กับคุณและคู่ของคุณรับรองว่าในบ้านเนี่ยจะมีแต่ความรู้สึกชื่นมื่นอยู่ตลอดเวลาแน่นอนนะครับ คู่ตัวเลขต่อมานะครับได้แก่คู่ตัวเลข64นะครับ64หรือ46นั่นเองนะครับ คู่นี้นะครับ วาจาเป็นทรัพย์วาทศิลป์เป็นเลิศนะครับผู้คนมักติดใจในคำพูด พูดจาเฉลียวฉลาดนะครับวาทศิลป์ดีมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามหรือจะเป็นเพศเดียวกันก็ได้อันนี้ไม่ว่ากันนะครับ เลข 6 มันคือเสน่ห์อยู่แล้วมันคือเรื่องของอารมณ์ศิลปินส่วนเลข4เนี่ยมันคือการแสดงออกนะครับการแสดงออกว่าเราเป็นอย่างไรเราจะโชว์เรื่องอะไรเราจะแสดงเรื่องอะไรให้กับคนภายนอกเห็นนะครับพอเป็น 6446 เราก็จะโชว์หรือว่าแสดงออกในเรื่องของความสุขความสุนทรีของเรานะครับโชว์เรื่องของวาทศิลป์โชว์เรื่องของความฉลาดในการใช้คำพูดนะครับโชว์เรื่องของ การเจรจานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวาจาเป็นทรัพย์เอ่ยนะครับหรือว่าจะเป็นเรื่องของเสน่ห์ให้ผู้คนเนี่ยติดตาตรึงใจในคำพูดโอ้โหเขาเรียกว่าคู่ตัวเลขคู่นี้นะหมอแมนจะบอกว่ายิ่งกว่าสาลิกาลิ้นทองอีกนะครับยิ่งกว่าสาลิกาลิ้นทองอีกนะครับ ในโหราศาสตร์อาจจะมีคำบอกกล่าวเกี่ยวกับดวงดาวก็คือดาวพุธและดาวศุกร์นะครับนั่นคือเหมือนคู่4 6อย่างเงี้ยนะว่าเป็นตัวเลขที่แบบโอ้โหเป็นตัวเลขที่แบบไปมุ่งในเรื่องของการมอมเมานะทางกามารมณ์นะครับที่เขาเรียกว่าพุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามักมากเมาเสพสมจนสมสารนะครับ นี่คือในเรื่องของดวงดาวนะถ้าอยู่ในดวงของมนุษย์เนี่ยมันก็จะเสริมในเรื่องของอะไรในเรื่องของโอ้โหเรื่องของกิเลสเรื่องของความใคร่เรื่องของรักๆใคร่ๆเนี่ยนะครับจะเสริมเรื่องนี้นะครับแต่พอเป็นศาสตร์เบอร์มือถือแล้วเนี่ยพลังตัวเลขเหล่านี้นะครับคือเขาไม่ได้สามารถที่จะมากำหนดกฎเกณฑ์ให้เราเนี่ยนะครับเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้หรอกแต่มันช่วยเสริมอารมณ์นะครับเสริมเนี่ยทัศนคติเสริมสภาวะจิตนะครับทำให้เราเป็นไงมีเสน่ห์มากขึ้นทำให้เราเนี่ยดึงดูดในเรื่องของรักๆใคร่ๆนะครับแต่นะครับการวางเบอร์ต่างๆก็ต้องมีความเหมาะสมไม่ควรที่จะใช้มากจนเกินไปนะครับถ้าเกิดใช้เนี่ยอาจจะใช้เพียงแค่คู่เดียวในเบอร์มือถืออย่างนี้ก็ถือว่าเหมาะสมแล้วนะครับเพราะนั้นเลข6446นะครับการันตีเลยว่าเป็นเลขที่เสริมเสน่ห์และความรักได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ ต่อมานะครับก็คือคู่ตัวเลข65 65 หรือ 56 นะครับเขาเรียกว่าเป็นเลขที่จมไม่ลงนะฮะ เลข6เนี่ยมันเรื่องความรักอยู่แล้วเรื่องเงินเงินทองทองนะเรื่องเสน่ห์อยู่แล้วคราวนี้เสริมเลข5เข้าไปเลข5แปลว่าความมั่นคงเลข5คือสติความรอบคอบหรือว่าความเป็นผู้ใหญ่นะครับ65เนี่ยจะเหมาะสำหรับคนที่อะไรรักกันมานานแล้วแล้วอยู่เป็นครอบครัวแล้วก็มีความเอื้อเฟื้อห่วงหาอาทรมีความรักแบบผู้ใหญ่แล้วนะครับรักแบบเป็นเหตุเป็นผลนะฮะรักแบบมีสติมีความรอบคอบนะครับอารมณ์เนี่ยอาจจะแตกต่างกับพวก62อย่างเงี้ยนะ62เนี่ยอาจจะเป็นรักแบบเป็นหนุ่มๆสาวๆหน่อยอะไรแบบนี้นะครับส่วน65อาจจะเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมานิดนึง62อาจจะใช้ได้ตั้งแต่อายุ18เป็นต้นไปเลยนะ อาจจะบางคนอาจจะ15 15นี่เริ่มใช้ได้แล้ว วัยรุ่นเนี่ยใช้ได้แล้วนะครับ62อะไรเงี้ยใช้ได้นะครับพอโตหน่อยเริ่มที่จะทำงานมีแต่งงานมีครอบครัวแล้วอย่างเงี้ยมีครอบครัวที่ต้องการความมั่นคงลงหลักลงฐานแล้วนะครับใช้65เนี่ยเหมาะมากนะเหมาะมากนะครับเพราะว่าความรักจะมั่นคงนะครับ เรื่องของเสน่ห์ต่างๆเนี่ยจะมีแบบพอดีพอดีไม่มากไม่น้อยจนเกินไปเป็นความรักที่มีเหตุมีผลนะครับเพราะนั้น6556เป็นตัวเลขที่ดีมากๆคู่หนึ่งเลยนะครับยืนยันเลยนะครับตัวหมอแมนก็ใช้อยู่เหมือนกันนะ ต่อมานะครับ คือคู่ตัวเลข66นะครับ แน่นอนครับถ้าเสริมเสน่ห์ทางฝั่งเลข2เนี่ยมี22เนี่ย66ก็ต้องมาด้วยนะครับว่า66คือเรื่องของความรักนะครับเรื่องของเสน่ห์เนี่ยเรื่องของ วาทศิลป์นะครับเรื่องของการค้าการขายเรื่องของการเงินเสริมหลายๆด้านนะครับ คนใช้66เนี่ยค่อนข้างมีอารมณ์ศิลปินสูงนะครับอาจจะมองอะไรที่แตกต่างจากชาวบ้านคือเป็นคนไม่เครียดอ่ะmindset ดีอ่ะกรอบความคิดดีอารมณ์ดีนะครับเป็นคนคิดบวกนะคิดบวกเนี่ยคือคิดไปใน ทางดีคิดในแง่ดีนะครับไม่ใช่ว่าคิดจะไปบวกกับคนอื่นอย่างเดียว <laughs> นะครับบวกเนี่ยอาจจะบวกแบบบวกในด้านที่ดีอ่ะในด้านรักๆใคร่ๆเนี่ยพร้อมบวกนะครับแต่ถ้ามีเรื่องมีราวไอ้66เนี่ยไม่บวกนะ มันเป็นอย่างนั้นคืออารมณ์ศิลปินน่ะนะวาทศิลป์ก็จะดีเพราะว่าเลข6คือเลขวาทศิลป์นะคือเลขของศิลปินนะเพราะฉะนั้นคนใช้66เนี่ยแต่งตัวดีครับ แต่งตัวดีมีรสนิยมดีนะครับกินอาหารดีดูมีสไตล์นะเที่ยวในที่ดีๆดูมีสไตล์ต้องแยกนะเที่ยวที่ดีๆกินอาหารดีๆไม่จำเป็นว่าต้องแพงต้องอะไรเสมอไปนะแต่ว่าไปในที่ที่แบบมีสไตล์อ่ะมีสไตล์เป็นของตัวเอง มีความเป็นตัวของตัวเองที่แบบว่าเฮ้ยมันน่าค้นหานะ66นะน่าค้นหาข้าวของที่คุณใช้วิธีการที่คุณพูดวิธีการที่คุณสื่อสาร อาหารที่คุณรับประทานเครื่องดื่มที่คุณดื่มเนี่ยมันจะลักษณะที่ว่ามันมีเสน่ห์มันน่าติดตามมันมีความเฉพาะตัวครับสำหรับคนที่ใช้66เพราะนั้นเสน่ห์มาเต็มแน่นอนสำหรับคนที่ใช้66นะและสำหรับใครที่มีคู่อยู่แล้วและใช้66เนี่ยมันเสริมในเรื่องของความใกล้ชิดสนิทสนมกันในครัวเรือนมากยิ่งขึ้นเลยนะครับเพราะนั้น66เนี่ยเป็นเลขเสริมเสน่ห์เสริมความรักได้อย่างดีเลยนะครับ และสุดท้ายนะครับ คู่สุดท้ายนะครับก็คือ69หรือ96ครับ69และ96นะครับ คู่นี้เนี่ยต้องบอกว่า มันเหมือนเลขหยินหยางนะคือมันจะไม่มีทางขาดนะในเรื่องของอะไรในเรื่องของความรักและในเรื่องของการเงินนะครับเสน่ห์ คุณอาจจะอายุเยอะสมมตินะคุณอายุเยอะแล้วบางคนถ้าแบบอายุเยอะแล้วรู้สึกว่าเอ้ยเราแก่จังเลยมันแก่ทั้งกายแก่ทั้งใจอ่ะมันรู้สึกว่าหมดแรงมันรู้สึกว่าหมดไฟ หมดไฟในการที่จะลุกขึ้นมาแต่งตัวหมดไฟในการที่จะแบบที่จะมีอารมณ์เสน่หาอย่างเงี้ยนะครับ แนะนำให้ใช้ตัวเลข69หรือ96นะครับ เลขนี้ครับจะเสริมให้คุณเนี่ยมีไฟมากขึ้นมีความกระตือรือร้นเกี่ยวกับเรื่องของอะไรการบริหารเสน่ห์เกี่ยวกับเรื่องความรักความใคร่นะครับทำให้มันกระชุ่มกระชวยเพิ่มมากขึ้นนะครับที่เขาเรียกว่า เรื่องของความรักเรื่องของเสน่ห์ความสุขในชีวิตเนี่ยมันจะไม่ได้หายไปไหนเลยนะครับมันจะวนเวียนอยู่แบบนั้นนะครับแต่อาจจะต้องพิจารณานิดนึงนะครับว่าถ้าเกิดว่าการวางตำแหน่งก็มีผลนะครับ เราอาจจะวางในตำแหน่งที่อยู่กลางๆของเบอร์โทรสักนิดหนึ่งนะครับหรือว่าอยู่ข้างหน้าของเบอร์โทรสักนิดหนึ่งก็จะมีผลดีกว่าอยู่ท้ายนะครับแล้วก็ควรจะพิจารณานะครับว่า คุณมีไลฟ์สไตล์นะครับคุณมีไลฟ์สไตล์ที่เหมาะกับเลข69หรือเปล่าเช่นบางคนเนี่ย ชอบที่จะอยู่นิ่งๆแล้วนะครับชอบที่จะอยู่แบบสันโดษโดดเดี่ยวแล้วคือไม่เอาจริงๆเรื่องของความบันเทิงเรื่องของ การที่ต้องไปเจอแสงสีอะไรต่างๆเนี่ยคุณพอแล้วเงี้ยคุณก็อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้เลข69นึกออกไหมครับแต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าเฮ้ยฉันอายุเยอะแล้วก็จริงนะ40-50นะแต่ฉันยังมีความวัยรุ่นอยู่ฉันยังอยากจะแต่งตัวสวยๆหล่อๆฉันยังอยากจะออกไปเที่ยวหาความสุขหาความสุนทรีฉันยังอยากจะมีเพื่อนคุยบางคนโสดอยู่อาจจะแบบเอ้ยอยากจะมีเพื่อนคู่คิดนะครับอยากจะมีคู่ที่แบบคอยช่วยเหลือกันอะไรแบบนี้คุณก็สามารถใช้เลข69ได้ นะครับเพียงแค่ว่าก็อาจจะใช้เพียงแค่คู่เดียวเท่านั้นนะเช่นมี69แล้วนะเราอาจจะใช้แค่คู่เดียวพออย่าไปใช้เยอะว่าเลข6996เนี่ยในจุดที่เสียหายที่ควรระวังก็คือว่าบางทีเนี่ย มันจะรู้สึกว่าไม่อิ่มสักที <laughs> จะไม่อิ่มสักทีนะครับเวลาเจอคนนี้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังไม่พอนะครับมันยังไม่ใช่ก็จะต้องหาใหม่อะไรประมาณนี้นะครับเพราะนั้นเนี่ยคำแนะนำ ก็คือควรใช้แค่คู่เดียวก็พอนะครับแล้วตำแหน่งอาจจะอยู่หน้าๆหน่อยนะครับหรืออาจจะอยู่กลางๆเพื่อความปลอดภัยและความสบายใจนะครับแต่โดยภาพรวมนะครับ69เป็นเลขมงคลเลขหนึ่งนะครับไม่ได้เสียหายสามารถที่จะใช้ได้ครับ เอาละครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ10คู่ตัวเลขที่เสริมเสน่ห์และความรักนะครับใครที่มีคู่ตัวเลขไหนนะครับลองคอมเมนต์คุยกันที่ช่องคอมเมนต์ได้แล้วก็ใครถ้าเกิดยังไม่มีนะครับก็ลองไปหามาใช้นะครับ แต่ว่าการที่จะวางเบอร์มงคลหรือเลือกใช้เบอร์มงคลเนี่ยควรศึกษาให้รอบคอบก่อน ควรศึกษาด้วยตนเองให้รู้ด้วยตนเอง เพื่อที่จะได้เลือกตัวเลขได้ถูกจริตของตัวคุณเองนะครับ บางทีเนี่ยไปจัดวางเนี่ยคนอื่นนะครับ นักวางเบอร์หรือหมอดูต่างๆเนี่ยเขาไม่ได้รู้ตัวตนของเรา 100% เพราะฉะนั้นการจัดวางอาจจะจัดวางตามหลักของเขา ซึ่งอาจจะเขาก็ดูแล้วไม่ได้ผิดเงี้ยแต่ว่าโดยหลักการแล้วมันอาจจะไม่ได้เข้ากับเรา 100% ก็ได้นะเพราะฉะนั้นเราควรจะมีข้อมูลไปก่อนเบื้องต้น หาข้อมูลด้วยตนเอง ศึกษาด้วยตนเองก่อนนะครับ แล้วถ้าเกิดคิดว่ายังไม่มั่นใจในตัวเองก็ลองปรึกษาผู้รู้ดู ปรึกษากูรูด้านตัวเลขดูนะครับ เพื่อประกอบการตัดสินใจในการจัดวางเลขเบอร์มือถือนั่นเองนะครับ หวังว่าในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้ทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งกันไว้นะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไป วันนี้ลาทุกท่านไปก่อนครับ สวัสดีครับ